สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมมีเรื่องมาเล่านะครับเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำแลกเปลี่ยนนั้น ผมอยากจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง คืออยากจะรู้ว่า แลกเปลี่ยนเนี่ย ใครเป็นคนกำหนด ราคาแลกเปลี่ยนในประเทศเนี่ย อย่างเช่นทองคำเนี่ย ก็มี สมาคมทองคำอิงกับราคาทองคำโลกอะไรเนี่ยแต่แลกเปลี่ยนเนี่ยใครเป็นคนกำหนด และประกอบกับช่วงนั้นเจอนักเลงคีย์บอร์ดเยอะมากนะครับ เข้ามากวนๆอะไรพวกนี้ผมก็ผมก็ทำไง ผมก็เลยลองติดต่อไปที่ แบงก์ชาติ ซึ่งติดต่อไปหลายครั้งแล้ว ก็ ไม่สามารถติดต่อได้ หมายเลขเอ๊ะไว้ ทำไมมันไม่สามารถติดต่อได้ เพิ่นมีวันหนึ่ง สามารถติดต่อได้ ผมก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เจ้าหน้าที่คนนั้นก็เล่ารายละเอียดให้ผมฟังนะครับ ก็บอกว่า อัตราแลกเปลี่ยน ในประเทศไทยเนี่ย ตอนแรกผมในความคิดผมผมคิดว่าแบงก์ชาติเป็นคนกำหนดนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย คนที่กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนคือ ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ที่ในประเทศเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับ โดยเขาจะมีห้องค่า ในการที่กำหนดว่าวันนี้เงินขึ้นเงินลงเงินขึ้นเงินลงเท่าไหร่นะครับ ส่วนแบงก์ชาตินั้น มีหน้าที่แค่ ควบคุม ไม่ให้มันแข็ง ไม่ให้มันอ่อน เหมือนกับอัตราดอกเบี้ย ที่ แบงก์ชาติสามารถสั่งขึ้นได้ลงได้ แลกเปลี่ยนก็เช่นเดียวกันเอ้ยมึงห้ามแข็งนะเว้ยห้ามแข็งเกินไปห้ามอ่อนเกินไปนะเว้ยคือแบงก์ชาติเขามีหน้าที่ควบคุมให้มัน มีความสมดุลมากขึ้นเพราะถ้าอ่อนเกินไป คนที่ นำนำเข้ามันก็อะไรนะ นำเข้ามันก็จะเสียเปรียบ คนที่ส่งออกก็จะได้เปรียบ นะครับอันนี้ผมมาอธิบายสั้นๆนะครับ และอีกคำถามหนึ่ง มีหลายคนมาถามผมว่า เอ๊ะไปแลกเปลี่ยนเงินเนี่ย มันต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรไหม หลายคำถามหลายคนถามว่าเสียค่าธรรมเนียมเสียค่านั้นแล้วเขาจะได้อะไรจากอะไรครับ ผมบอกเลยว่า ร้านแลกเงินน่ะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ไม่ว่าคุณจะไปซื้อหรือไปขาย เขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ โดยเฉพาะร้านแลกเงินที่ผมไม่รู้นะว่าซุปเปอร์ริชที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนี่เขาระบบเป็นยังไง แต่ระบบแฟรนไชส์นั้น ส่วนมากอิงกับธนาคารหมด รู้นะข้อมูลที่ผมได้รับมาคืออิงกับธนาคาร คือ เขาสามารถดีลกับธนาคารได้ สังเกตเวลาคุณไปแลกเปลี่ยนธนาคารครับ ราคานี้มันจะ เรียกว่า <laughs> รับไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าร้านแลกเงินเนี่ย เขาจะไปดีล ดีลกับธนาคารได้ ไม่รู้เขาทำไงนะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาแค่นี้ นะครับพี่น้องคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟัง นะครับ เขาได้ทั้งคืนล่องๆ ไม่ว่าคุณจะแลก จะซื้อจะขายอะไรก็ตาม เขาบวกไปในตัวแล้วหมดนะครับ คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าเขาจะเจ๊งอะไรครับ ยังไงเขาก็ได้ ขั้นต่ำเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ต่ำกว่า ประมาณ ห้าสตางค์ขึ้นอ่ะก็แล้วกันอ่ะ คุณคิดดูก็แล้วกัน ไปจนถึงหลักสูงอ่ะ <laughs> ไม่อยากบอกครับ <laughs> ว่าได้เยอะขนาดไหนครับ ฉะนั้น ฝากทุกท่านไว้วันนี้ผมมาเพื่อจะมาบอกท่านว่า แลกเปลี่ยนเนี่ย มันมีที่มา ที่ไปยังไง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ